สำหรับท่านที่กำลังมองหาไม้ยืนต้น หรือไม้พุ่มขนาดกลางขนาดเล็กที่ได้จากการตัดแต่งกิ่ง ควบคุมทรงพุ่มก็อยู่ในระยะที่ต้องการ หรือแม้กระทั่ง นักเลงบอนไซที่ชื่นชอบไม้ยืนต้นที่นำมาเป็นบอนไซหรือไม้ที่ควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในกระถางขนาดเล็ก ไปพร้อมๆกับการให้ใบทรงต้นที่สวยงามประหนึ่งว่าเป็นไม้ยืนต้น และก็รวมไปถึง ให้ดอกที่เล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มแบบนี้ไปพร้อมๆกับการควบคุมทรงพุ่มไว้ด้วย เจ้าต้นที่ว่านี้ก็คือประยงแท้จริงแล้วเป็นไม้ยืนต้นที่มีขนาดใหญ่โตเลย แต่ด้วยความที่มีความสามารถในการถูกควบคุมทรงพุ่ม แล้วก็สามารถจะจัดให้เขาอยู่ในระยะที่ต้องการได้ ก็จึงเป็นที่นิยมของท่านที่ปลูกเลี้ยงบอนไซ และก็รวมไปถึงท่านที่ชื่นชอบไม้พุ่ม ให้ดอกหอมสวยงามอย่างนี้ตลอดทั้งปี ถึงแม้ว่าดอกไม่โดดเด่นนัก แต่เรื่องกลิ่นของดอกที่หอมนวลนั้นก็ไม่แพ้ใครในบรรดาไม้หอมด้วยกันนะครับ หากท่านกำลังมองหาไม้หอมที่มีคุณสมบัติอย่างนี้อยู่แล้วก็ไปรับชมข้อมูลกับมือเย็นสตูดิโอตอนนี้กับประยงครับ เช่นเคยครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าต้นประยง ซึ่งเราเริ่มไปทำความรู้จักก่อนเลย ว่าเจ้าประยงนั้นเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่เอง ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวเวียดนามไทย แล้วก็ไล่ไปถึงทางด้านตอนใต้ของไทยด้วย มีถิ่นกำเนิดอยู่ใน Southeast Asia นี่เอง ซึ่งการเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี้ก็การันตีได้เลยว่าเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ไม่ต้องการปัจจัยแวดล้อมที่วิลิศมาหราต้องควบคุมปัจจัยบางประการให้มากมายนัก ก็สามารถจะเจริญเติบโตได้ดี ชื่อวิทยาศาสตร์ของประยงก็คือ Aglaia odorata โดยชื่อสกุล Aglaia นี้นะครับก็มาจากรากศัพท์คำในภาษากรีก ซึ่งมีความหมายถึงว่าความงดงาม นอกจากนี้เป็นชื่อของเทพ ในตำนานเทพปกรณัมของกรีกด้วยสำหรับชนิดพันธุ์ odorata ก็มีความหมายถึงกลิ่นหอม ในที่นี้ก็สะท้อนมาจากกลิ่นหอมของดอกที่ได้จากดอกเล็กๆที่เต็มไปหมดของเจ้าประยงนั่นเอง อย่างไรก็ตามเราต้องไปดูคุณลักษณะหรือสันฐานคร่าวๆของเจ้าประยงก่อนเพื่อที่จะได้ปลูกเลี้ยงเขาได้อย่างเหมาะสมนั่นเอง อย่างที่มือเย็นว่าไปนะครับ เขาเป็นไม้ยืนต้นไม่ใช่เป็นไม้พุ่ม ที่มีความสูงเพียงเท่านี้ แต่ด้วยการเจริญเติบโตที่ไม่ได้รวดเร็วนัก ก็จึงสามารถทำให้เราสามารถจะปลูกควบคุมทรงพุ่ม จนเห็นชินตาว่าเป็นไม้กระถาง หรือเป็นไม้พุ่มสูง อยู่ในระยะที่เราควบคุมไว้นั่นเอง ด้วยความที่เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางไม่ผลัดใบ ก็มีความสูงได้ตั้งแต่ 10 เมตรขึ้นไปเลยครับ จนอาจจะไปถึง 25-30 เมตรเลยทีเดียวแต่นั่นแน่นอนครับว่าต้องอยู่ในธรรมชาติแล้วที่สำคัญเลยก็คือต้องมีอายุยืนยาวหลายปีเลยและนอกจากนี้คุณสมบัติของความเป็นไม้ไม่ผลัดใบหรือ evergreen tree เราก็จะเห็นตัวพุ่มใบที่มีลักษณะเป็นใบประกอบแบบขนนกปลายใบเดี่ยวซึ่งมีใบขึ้นเรียงตรงกันข้ามกันแบบนี้นะครับใน1ช่อใบเนี่ยก็จะไปมีสัก 3-5 ใบซึ่งใบประกอบแบบนี้แหละก็จะกระจายไปทั่วต้นเลยเจ้าก้านใบประกอบที่เกิดขึ้นนั้นก็จะขึ้นเรียงตรงกันข้ามกันอยู่บนกิ่งซึ่งพุ่มใบแน่นเลยและด้วยความที่เป็นไม้ไม่ผลัดใบแน่นอนเลยครับก็จะมีการทยอยทิ้งใบร่วงหล่นให้เป็นภาระของเราเป็นประจำแต่จะไม่ได้ทิ้งร่วงหล่นในคราวเดียวกันทั้งหมดนี่เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ต้องพิจารณาก่อนที่จะนำประยงมาปลูกเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยและไม่ต้องการภาระงานในการเก็บกวาดใบของเขามากนักก็ไม่แนะนำประยงเพราะว่าจะทิ้งใบไปทุกวันนั่นเองและด้วยความที่เป็นไม้ยืนต้นก็ไม่ต้องกังวลว่าระบบรากจะเป็นอันตรายกับโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กไม่ได้มีความดื้อแพ่งขนาดที่จะต้อง ชอนชัยทะลุโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กต่างๆเหล่านั้นประกอบกับความเป็นไม้โตช้าก็จึงทำให้เราสามารถจะปลูกควบคุมทรงพุ่มได้แล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้อยู่ในระยะที่ต้องการนอกจากจะมีพุ่มใบแน่นแล้วก็ผิวใบเป็นมันเราเห็นทรงพุ่มของเขาเนี่ยเขียวขจีชั่วนาตาปีแล้วประยงยังมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือการทยอยให้ดอกตลอดทั้งปีแต่ทั้งนี้ต้องมีเงื่อนไขนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันในเรื่องของปัจจัยแวดล้อม ตัวดอกที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นช่อดอกแบบกระจะซึ่งในหนึ่งช่อดอกนั้นก็จะมีดอกย่อยเล็กๆมากมายเลยโดยดอกย่อยเล็กๆเนี่ยถ้าหากเราซูมเข้าไปในระยะใกล้ๆก็จะมีกลีบดอกสีเหลืองที่เรียงซ้อนอัดกันแน่นเลยแต่จะไม่ยอมผลิหรือยอมอ้าบานออกมาให้เห็นแต่ประการใดเขาจะเป็นแบบนี้แหละครับแล้วก็สามารถจะติดผลได้นอกจากนี้เจ้าดอกที่เราเห็นอยู่นี้ก็ให้กลิ่นหอมตลอดทั้งวันด้วยแต่ในช่วงระยะเวลาที่มีแดดร้อนอย่างที่มือเย็นถ่ายทำอยู่ในขณะนี้นะครับกลิ่นถึงแม้ว่าจะมายืนอยู่ใกล้เพียงใดก็ตามกลิ่นนั้นจะไม่เด่นชัดมากนักต้องเป็นในช่วงระยะเวลาอากาศเย็นๆตัวลงก็จะมีกลิ่นหอมชัดและต้องเข้ามาใกล้สักนิดหนึ่งซึ่งเป็นกลิ่นหอมนวลๆดูผู้ดีไม่น้อยไปกว่าต้นอื่นๆเลยครับทั้งนี้หากหลายท่านที่ปลูกอยู่แล้วก็พบว่าไม่ค่อยออกดอกให้เห็นได้บ่อยครั้งนักให้ลองพิจารณาอยู่2ส่วนต่อไปนี้นะครับก็คืออย่างแรก ตัวพื้นที่ที่ปลูกนั้นควรจะต้องได้รับแสงแดดเต็มวันเป็นดีที่สุดตามวิสัยของไม้ยืนต้นอยู่แล้วนะครับถ้าการเจริญเติบโตนั้นอยู่ในพื้นที่ที่รับแสงแดดเต็มวันการเจริญเติบโตก็สามารถจะทำได้ดีสังเคราะห์แสงปรุงอาหารได้ดีสนับสนุนให้เขามีอาหารที่จะสนับสนุนให้เกิดการออกดอกอย่างต่อเนื่องนั่นเองอย่างที่2ครับเราได้ให้ปุ๋ยอย่างเพียงพอหรือไม่สำหรับต้นนี้ก่อนหน้านี้ เป็นระยะเวลาหลายปีก็ห่างหายกับการออกดอกไปนานเลย ท่านผู้เป็นเจ้าของก็เติมปุ๋ยขี้ไก่ลงไปก่อนหน้านี้ประมาณสัก1เดือน แล้วก็เติมให้ตลอดเวลาในช่วงระยะเวลา 7-15 วัน ผลผลิตที่ได้ก็อย่างนี้แหละครับ ก็คือเราเห็นดอกที่บานสะพรั่งเต็มต้นออกมาตามซอกกิ่งซอกใบต่างๆ เต็มไปหมดเลย แล้วก็ยังจะมีทยอยออกไปอีกนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในระยะใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นตาดอกที่ผลิออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับว่าท่านได้ปลูกเขาในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันหรือเปล่า หรือ 2 ก็คือได้ให้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยที่สนับสนุนให้เกิดการออกดอกบ้างหรือเปล่า แบบนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลย ด้วยเหตุนี้ในการเลือกทำเลที่ปลูกนะครับ ก็แนะนำไว้เลยว่า 1 เลือกพื้นที่ที่รับแสงแดดเต็มวันเป็นดีที่สุด หรืออย่างที่ 2 ก็คือมีแสงแดดย่อหย่อนลงมาหน่อยก็คือ 4-6 ชั่วโมงต่อวัน อย่างพื้นที่ตรงนี้ในช่วงเช้าก็ประมาณสัก 7-8 โมงก็จะได้รับร่มเงาอยู่ แต่หลังจาก 7-8 โมงไปแล้ว ก็จะได้รับแสงแดดเต็มที่เลยนะครับ และนอกจากนี้ประมาณสัก 4-5 โมงเย็นคล้อยไปแล้ว ก็จะเริ่มได้แสงแดดน้อยลง นั่นแสดงถึงปริมาณแสงแดดที่สนับสนุนเต็มที่เลยสำหรับเรื่องของการปลูกก็ทำได้ทั้ง2แบบ 1 คือปลูกลงไปในดินโดยตรง ซึ่งวิธีการนี้แนะนำ 2 การปลูกในกระถาง ถ้าจะปลูกลงไปในกระถางเพื่อควบคุมทรงพุ่มและก็ควบคุมตัวแนวรากให้เขาอยู่ในระยะที่ต้องการนั้น ก็แนะนำว่าเป็นกระถางใหญ่สักนิด จะทำให้ได้พุ่มใหญ่โตนั่นเองได้ทั้ง2วิธีเลยนะครับสำหรับการปรุงดินปลูกก็ขอให้มีอินทรีย์วัตถุสูงๆร่วนระบายน้ำดีถ่ายเทอากาศได้ดีแบบนี้ เจ้าประยงชื่นชอบเลย สูตรวัสดุปลูกก็ง่ายๆเลย ใช้ดินปลูก1ส่วน แล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอีก1ส่วนใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย อย่างไรก็ตามในช่วงระยะแรกของการปลูก ถ้าหากต้นใหญ่หน่อยแนะนำว่าให้ค้ำยันไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากป้องกันการคลอนแคลนจากการโดนลมแรง แล้วก็ทำให้ระบบรากที่กำลังเดินดีๆอยู่นั้น ต้องมีอันขาดลงก็จะทำให้ต้นประยงชะงักการเจริญเติบโต ด้วยเหตุนี้ค้ำยันไว้สักนิดนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการให้น้ำถ้าเป็นไปได้ให้น้ำทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้ง นอกจากนี้ถ้าในช่วงฤดูแล้งที่มีอากาศแห้ง แล้วก็มีความร้อนสูงๆอัตราการคายน้ำของพืชก็จะสูงมากๆเลย ถ้าเป็นไปได้รดน้ำ2ครั้งต่อวันเช้า1ครั้ง เย็น1ครั้ง แบบนี้จะมีน้ำและความชื้นไปสนับสนุนกิจกรรมในการเจริญเติบโตของเขาได้ดีขึ้นนั่นเอง ช่วงฤดูแล้งรดน้ำสัก2ครั้งต่อวันนะครับ นอกจากนี้แล้วเรื่องของการให้ปุ๋ยอย่างที่มือเย็นว่าไป1เลยถ้าท่านสังเกตแล้วว่าตัวเขาเองไม่ค่อยเจริญเติบโตดีนัก จากการที่เราไม่เคยเติมปุ๋ยให้เขาเลย ก็เติมปุ๋ยคอกหรืออินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ ปุ๋ยหมักก็ได้มูลไส้เดือนก็ได้ เติมลงไปให้เขาสักนิดหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ทุก7วันหรือทุก15วันแบบนี้ ก็จะทำให้เขามีปัจจัยสนับสนุนการออกดอกได้เลยนะครับ หรือถ้าใจร้อนหน่อยก็ใช้วิธีการที่2ก็คือฉีดพ่นปุ๋ยทางใบที่มีสูตรในการเร่งดอกนะครับ มีฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมสูงๆ ก็จะช่วยสนับสนุน ทำให้เขาเกิดการแตกดอกออกมาได้ดีแบบนี้นั่นเองอย่างไรก็ตาม ต้องเป็นต้นไม้ที่อยู่ในสภาพได้รับแสงแดดเต็มวันนะครับ
Okay.
ประยงจึงจะออกดอกแบบนี้ให้เห็นเลย นอกจากนี้แล้วเรื่องของโรคและแมลงครับเจ้าประยงเป็นต้นไม้ถิ่นในบ้านเราจึงมีความอึดอดทนและก็เจริญเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมแบบบ้านเราอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะมีศัตรูตามธรรมชาติที่จองกฐินแล้วก็เข้ามากัดกินเขาบ้างแต่ไม่ถึงกับทำให้ล้มหายตายไปโดยง่ายถ้าเป็นโรคเจอใบต่างๆเหล่านั้นที่เป็นใบจุดใบไหม้ก็หยิบออกเด็ดออกหรือถ้ามีอาการระบาดแล้วก็แนะนำให้ใช้ไตรซานแล้วก็รวมไปถึงลามิน่าในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆนะครับแต่ถ้าเป็นแมลงปากกัดจำพวกหนอนก็แนะนำให้ใช้ไลนิ่งหรือรวมไปถึง การเข้าทำลายโดยตั๊กแตนซึ่งเขามากัดกินใบเช่นเดียวกันก็ใช้เมทาซานนะครับนอกจากนี้แล้วอาจจะมีเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งซึ่งเป็นแมลงปากดูดเข้ามาทำลายได้ถ้าไม่ระบาดมากนักก็ให้ใช้บูเวรินในการจัดการก็สามารถจะจัดการโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นได้นอกจากนี้แล้วเรื่องของการตัดแต่งกิ่งมือเย็นแนะนำอย่างนี้นะครับว่าเป็นไปได้ควรจะใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งขนาดเล็กตามเข้าไปเล็มเอากิ่งเอายอดออก ไม่แนะนำให้ไปตัดแต่งกิ่งที่แบบควบคุมทรงพุ่มโดยใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งแบบยาวเพราะในขณะที่เราตัดชับลงไปแบบกิ่งนี้นะครับแทนที่เราจะเล็มในส่วนนี้แต่เราใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งยาวไปเลยก็ทำให้ตัวช่อดอกที่กำลังจะออกมาใหม่นั้นก็ถูกตัดออกไปด้วยทำให้เราสูญเสียพื้นที่ในการออกดอกไปเยอะเลยด้วยเหตุนี้จึงแนะนำให้ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งขนาดเล็กในการเล็มเอายอดที่เราไม่ต้องการออกไปดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้ไปลดพื้นที่ในการออกดอกนั่นเองหากท่านกำลังมองหาไม้ยืนต้นที่ให้ดอกตลอดทั้งปีร่มเงาดีมากๆแล้วก็เลี้ยงดูได้ง่ายเจ้าประยงก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่แนะนำให้ปลูกเลยอย่างไรก็ตามต้องรอหลายปีหน่อยถึงจะได้พุ่มใหญ่โต อย่างไรก็ตามถ้าหากท่านต้องการไม้พุ่มสูงไม้พุ่มขนาดกลางและก็รวมไปถึงไม้พุ่มขนาดเล็กที่ปลูกควบคุมทรงพุ่มไว้รวมไปถึงบอนไซ เจ้าประยงก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่มีคุณสมบัติอย่างที่ว่าไปเลี้ยงง่ายให้ดอกสวยงามและที่สำคัญก็คือมีกลิ่นหอมด้วย ถูกใจหลายท่านเลยครับเชิญชวนได้หามาปลูกกันและถ้าได้ผลเป็นอย่างไรอย่าลืมเล่าสู่มือเย็นฟังด้วยนะครับหากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายกับระบบนิเวศในสวนของเราซึ่งจะเป็นอันตรายต่อไปทั้งตัวเราลูกของเราและก็สัตว์เลี้ยงของเราด้วยแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเราให้เป็นอันตรายนะครับหากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada แล้วก็รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยนอกจากนี้แล้วท่านก็สามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรงนะครับ ส่งเร็วด้วยนะครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและก็นอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ ก็เชิญชวนท่านได้กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแอปไลน์เกมประเทศไทย แล้วก็ประยงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ